สิ่งหนึ่งค่ะที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะ เวลาที่มีใครมาบอกว่าเราทำอะไรหรือทำไม่ได้เนี่ยค่ะ สิ่งนั้นน่ะเป็นประสบการณ์ของเขา เหมือนอย่างตัวเองเนี่ยก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยตัดสินคนอื่นก่อนที่จะมาฝึกฝนจิต แล้วย้อนกลับไปอะค่ะ สิ่งที่เคยตัดสินคนอื่นนั้นน่ะก็เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเอง รู้สึกว่ามันยาก มันคงทำไม่ได้หรอก ดังนั้นค่ะ คนที่เขาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรอก เขาก็ใช้เหตุผลจากประสบการณ์ของตัวเขาเอง คำพูดที่เขาบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอก ยังไม่ได้เป็นคำพูดหมดทั้งประโยค มีคำพูดหนึ่งแฝงอยู่ในนั้นด้วย ก็คือว่าเธอคงทำไม่ได้หรอก เพราะฉันก็ทำไม่ได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นประสบการณ์ที่เขามีกับตัวเขาเองค่ะ เขาเลยเอาความรู้สึกจากประสบการณ์นั่นแหละ มาบอกคุณว่าคุณคงทำไม่ได้หรอก หรือถ้าเป็นบุคคลใกล้ชิดที่บอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรอก นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเห็นพฤติกรรมของคุณ นิสัยบางสิ่งบางอย่างของคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่น่าจะทำได้นะในครั้งเนี้ย แต่คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณหรอก ว่าครั้งเนี้ยคุณตัดสินใจ คุณเลือก คุณจะเอาจริงค่ะ เขาก็เลยแนะนำคุณ ไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่ ไม่อยากให้คุณเศร้าใจกับความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่หากณวันนี้คุณตัดสินใจค่ะ ในการเลือก คุณมั่นใจ คุณเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเองอย่างแน่ชัดแล้วว่า นี่แหละคุณเลือกแล้วสิ่งเนี้ย ก็ให้คุณแค่กลับมาพิจารณาตัวคุณเองค่ะว่า สิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันสร้างความรู้สึกบั่นทอนหัวใจคุณหรือเปล่า มันรู้สึกบั่นทอนกำลังใจคุณไหม หากรู้สึกบั่นทอนค่ะ คุณต้องกลับมาสร้างความเชื่อมั่นของคุณให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ และคุณเองต่างหากล่ะคะ ที่เป็นคนรู้และเป็นคนตัดสินใจหนังแน่ชัดว่าคุณจะสร้างมันให้เกิดขึ้นจริง และเป็นผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ ดังนั้นค่ะ จงรับฟังเฉพาะความคิดเห็นที่สร้างทำให้คุณมีพลัง มีกำลังใจเพื่อที่คุณค่ะ จะได้ไปต่อ มีพละกำลังในการลุกขึ้นมาสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง ทุกคนรู้ไหมคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การที่เราจะนำความคิดเห็นใครก็ตามอะค่ะ เข้ามาสู่ชีวิตเรา หากบุคคลคนนั้นค่ะ เขาเคยไปถึงเป้าหมายถึงความฝันที่คุณปรารถนาจะไปถึง นั่นแหละค่ะ คือคำปรึกษาหรือความคิดเห็นที่คุณต้องทำตาม เพราะเขาค่ะจะเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณได้ว่า หากคุณต้องการจะถึงเป้าหมายนั้นน่ะ คุณต้องปรับปรุงอะไร คุณต้องเปลี่ยนแปลงอะไร คุณต้องทิ้ง คุณต้องแก้ไข คุณต้องพัฒนาอะไร นั่นแหละค่ะ จะเป็นประโยชน์สูงสุดในการที่คุณนำความคิดเห็นนั้น เพื่อมาสร้างทำให้ตัวคุณเองบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ คุณเลือกได้ คุณสามารถลิขิตชีวิตของคุณเองได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ